ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปสวนดาวเรืองของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการปลูกดาวเรืองเพื่อสร้างรายได้นะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือท่านที่สนใจอยากจะปลูกดาวเรืองนะครับ และนี่ก็คือดาวเรืองที่มีอายุ หกสิบ วันแล้วนะครับ สวนเราก็กำลังจะตัดนะครับ ส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าได้สั่งจองกันไว้นะครับ แปลงนี้ผม ลงต้นกล้าอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ต้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีนะครับที่ลงใหม่ แล้วก็ยังมีที่กำลังจะออกดอกอยู่ก็มีนะครับ เราจะปลูกเป็นรุ่นๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ดอกดาวเรืองของเราขาดตลาดนะครับ ขาดส่งลูกค้า ตอนนี้สวนดาวเรืองของเรานะครับ ก็มีประมาณหมื่นกว่าต้นนะครับ เราก็ตัดส่งลูกค้าเกือบทุกวันนะครับ จะสั่งน้อยหรือสั่งมากก็ได้หมดนะครับ เพราะว่าสวนเราเป็นสวนอิสระนะครับ บางครั้งก็จะมีแม่ค้ามารับเองที่หน้าสวนนะครับ หรือเราไปส่ง อ่าก็มีนะครับ ข้อดีของการเป็นสวนอิสระก็คือเราสามารถตั้งราคาเองได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรจะเวอร์เกินไปนะครับสำหรับราคา แล้วก็ดูสินค้าของเรานะครับ ว่าเหมาะสมกับราคาที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าดอกสวยนะครับ ดอกกลมแน่น ยังไงก็ได้ราคาดีนะครับ ส่วนเรื่องรายได้นะครับ ให้ท่านผู้ชมคิดเป็นต้นละสิบบาทนะครับ อย่างสวนผมนะครับ ก็มีประมาณหมื่นต้นนะครับ ก็คูณสิบบาทเข้าไปนะครับ ก็จะรายได้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนพอดีนะครับ อย่างเช่น หนึ่งพันต้นนะครับ คูณสิบก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าราคาดาวเรืองนะครับ ขยับขึ้นขยับลงบ่อยมากนะครับสำหรับ ตลาดดาวเรืองนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ราคาดาวเรืองก็จะดีตอนประมาณหลังออกพรรษานะครับ ไปจนถึงเดือนมกรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะมีเทศกาลหลังออกพรรษาบ้างนะครับ แล้วก็พวก ลอยกระทง แล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับ ถ้าเป็นดาวเรืองที่ดอกใหญ่ก็จะได้ดอกละ หนึ่งบาทถึงบาทห้าสิบเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคาดาวเรืองในช่วงนี้นะครับ สำหรับผมนะครับ การปลูกดาวเรืองนะครับ ผมจะแนะนำให้เป็นเกษตรแนวครอบครัวนะครับ เพราะเราจะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายในเรื่องการจ้างคนงานนะครับ แล้วก็สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่อยากจะปลูกดาวเรืองนะครับ ก็ให้เริ่มจากการปลูกทีละ น้อยๆก่อนนะครับ เริ่มจาก หนึ่งพัน หรือว่า สองพัน ต้นก่อนนะครับ เพื่อศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ วิธีการให้น้ำให้ปุ๋ย หรือว่าจนกระทั่งตัดดอกขายนะครับ ส่งตลาดส่งแม่ค้านะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ ตอนแรกผมก็ปลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นก่อนนะครับ ปัจจุบันผมลง ตอนนี้นะครับอยู่ที่ครั้งละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต้นนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวพอสมควรนะครับ ในการปลูกดาวเรืองนะครับ สำหรับคลิปการปลูกนะครับ การให้ปุ๋ยการดูแลรักษานะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกับช่องเกษตรบ้านนา ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ข้อยบ่ได้ตัดหมวกเพิ่น
จัดการเนาะ